หดหดเข้าไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เนี่ยมานี่แหละจอดอยู่นี่แหละกำลังจะคนลงก็จะยูเทิร์นกลับขมวน
ปกติคุณตรงนี้ขายกันกี่คนนะคะ
สามคนครับ
สามคน
ใช่ใช่
ก็คือมี
มีพ่อมีแม่แล้วก็มีพนักงานคนหนึ่งครับ
พนักงานคนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะคะวันนี้ขายกัน
เหมือนกัน
สามคนเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว คนตรงนี้ขายมานานยังคะพี่
ขายมา ส สี่ห้า ปีแล้วครับ
สี่ห้าปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
พี่ได้ตั้งเกินถนนไหมหรือ
ไม่ได้ตั้งเกินครับ
ไม่เกินใช่ไหมคะยืนยันว่าไม่เกินเนาะ
ใช่ครับใช่ ยืนยันว่าไม่เกินครับ
อืมแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างคะ
ครับ โดนบาดเจ็บที่ขาใช่ครับ
ขา
โดนน้ำร้อนลวก
ลวกคุณแม่โดนน้ำร้อนลวก
ใช่ครับเป็นน้ำขิง ใช่ครับ
น้ำขิง
ใช่ครับ แล้วก็เห็นบอกว่ามีเหมือนจะโดนไฟดูดนิดหนึ่ง
เหมือนโดนไฟดูดนิดนึง
ใช่ใช่ครับ เพราะว่ามันมีปลั๊กไฟ อะไรพวกนี้อยู่ อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
อืมคือขายตรงนี้มานานเคยเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยอันนี้ครั้งแรกเล่ย
ใช ไม่เคย เพราะว่าพ่อขายที่นี่มานาน คือทุกคนก็รู้จัก
รู้จัก
ครับ ใช่ ๆ ใช่ครับ ทุกคนจะรู้จักพ่อผม
อืม
ใช่ ก็มีพี่ ๆ เขามาช่วย ครับ ก็คือขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ได้ขับจอดนี่จะยูเทิร์นเลี้ยว
อ๋อจะยืนเธอเลี้ยว
เออมันไปปัดโดนเฉย
ปกแล้วปกติ อ๋อปัดโดนท้ายโดนเฉยๆแล้วปกตินี่คือกลับมาตรงนี้ประจำเลยใช่ไหมคะอ๋อแต่วันนี้พลาดนิดนึงอืมท้ายอ๋อท้ายไปเกี่ยวโดนรถ
ๆใช่ เออ พอม้วนน่ะ มันปัด
อืม
ไปหลบรถมอไซค์เสือกมาไอ้นี่พอดีเลย
อืมปัดโดนนิดนึงปกติร้านน้ำเต้าหู้เขาจอดตรงนี้ประจำปะคะ
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อ
เราก็ซื้อไปกิน
คือไปกินเรื่อยแต่วันนี้พลาดนิดนึง